สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนในช่อง
ยัยตัวเล็ก channel
วันนี้นะครับผมก็เปิดเดือนใหม่นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับ ผมแล้วก็ปีนี้นะฮะเด็กชื่อยังเป็นปีที่ยังเขาเรียกว่าอะไร
ยังชงอยู
ปีชงอ่ยู่นะครับเดี๋ยววันนี้
แล้วก็มาแก้ชงอ่ะถ้าใครปีชงก็คือมาแบบมาที่วัดมังกรได้นะคะแต่เรายังไม่เห็นว่า
อ่ะ มาที่ไหน วัดเล่งเน่ยี่หรือว่าวัดมังกรนั่นเอง
เออนั่นแหละวัดเล่งเน่ยี่นั่นแหละแต่ว่าแบบใครอยากแบบมาดูบุญก็ที่นี่ได้เลยปีชงใช่
ใช่ครับผม ครับผม แล้ววันนี้ก็เป็น วันวันที่ครบรอบห้าปีหนึ่งเดือนเดียว
ห้าปีหนึ่งเดือน
เย้
ก็ ขอให้แบบว่าชีวิตปังๆมีงานเยอะๆมีเงินทองไหลมาเทมา
ขอให้ ขอให้ปีเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ
อืม
แล้วก็ยัง
รักเขาไปนานๆนะ support โอเคไหม
support bye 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 อะไร
บ๊ายบายอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าป่ะ ไปครับผมไป let's go ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาแล้ว
แล้วก็
ตรงไหนก่อนดี เริ่มจาก เริ่มจากทางเข้าตรงนี้ก่อนตอนนี้เรามาข้างในแล้วเขาตรงเนี้ยคือเขาจะมีถ้าเขาจะมีลูกศรไปว่า ถ้าสมมติเป็นสีสีฟ้าไปไหนสีฟ้าไปเสริมดวง
สีเหลืองไปแก้ชง
อ่า แก้ชง หรือว่าถ้าจะไหว้พระเฉยก็ไปสี
ก็ สีแดงไหว้พระนะ
อ่านะครับผมไปเราเดิน ตอนนี้เรามาแก้ชงให้เด็กดื้อเราพาเด็กดื้อมาแก้ชง เราก็เดินตามลูกศรสีเหลือง ลูกศรสีเหลืองแก้ชง เราเดินเข้ามา นี่เข้าในนี้ ว่าเราไปทำอะไรบ้างนะครับ แก้ชงนะครับผม เราซื้อชุดที่แก้ชงมาแล้ว ปีแก้ชง ชุดละหนึ่งร้อย เสร็จแล้วปุ๊บเราจะไปไหนต่อ อันนี้เขียนอะไร
อันนี้เขียนแก้ชงค่ะเขียนชื่อก่อนตามลำดับนี้เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อเขาจะให้ซื้อชุดอะไรนะชุดนี้ใช่ไหม
ใช่
ในในเขาเรียกว่าเขียนเป็นแบบ แก้ปีชงใช่ไหม
ก็เสียเสียประมาณหนึ่งร้อยบาทแก้เพื่อแก้ชงนะคะ
ได้อะไรบ้างนะมีเนี่ย ในนี้ใช่ไหม
ใช
อ๋อเป็น่ชุดนี้แล้วเขาก็จะมีวิธี
ก็จะมีแผ่นนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเนี้ยคืออะไร
วิธีการ วิธี เขามีวิธีเขียนให้
ได้เลยครับ กรอกข้อมูลเสร็จ
นี่ครับตอนนี้เรา กรอกข้อมูลเสร็จแล้วกรอกอันนี้เสร็จแล้วเขาที่ เป็นใบที่เขาให้แก้แก้ปีชงเรากรอกไปแล้วแล้วก็ เขาจะมีลูกศรให้เดินตามมาเราก็เดินไปตามลูกศรสีแดงที่เขาบอกเพื่อเข้ามาไหว้นะครับผม นี่ อันนี้คือชุดไหว้ของเรานะครับผมเมื่อกี้ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเนาะแล้วก็มีใบนี้หนึ่งร้อยบาทเป็นสองร้อยบาทนะครับผมไป เราไปไหว้กันดีกว่าครับ
ค่อยๆเข้าไป
ก็เดินไปตาม ลูกศรสีแดงคือตรงนี้อันนี้จะเป็นเทพเจ้า เทพเจ้า
ขาย
ใช้ชิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับผมด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราทำการไหว้ก่อนเนาะ
ขายสตอรี่
ไปครับผมเราเดินตามลูกศรสีแดงไปไปเทพเจ้าไท่สวยเอี้ยะนะครับผม ตอนนี้เราเดินเข้าไปข้างใน แล้วเราก็ เดิน ตรงไปก่อน ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงเข้าไปก่อน วันนี้ก็ วัน วันวันอะไรนะ นี่ฝั่งนี้ก่อน
ไปไหนอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้
นี่หรือเปล่า
อันนี้คือ
ตรงนี้ ข้างในนี้ อืม
อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
ไหว้บูชาก่อนนะ
นี่ข้างหลังคือทำอะไร
อันนี้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เรามีเรามีพวงมาลัยมาแล้วก็ได้หรือว่าเราจะมาซื้อของไหว้ที่นี่ก็ได้เหมือนกันอันละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท
ตรงนี้เป็นอะไร
อันนี้ไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ไป ครับทุกคนนี้ก็พาเด็กดื้อมาแก้ปีชงแล้ว แก้ปีชงแล้วก็จะ
มาเขย่า
แก้ปีชงแล้วก็จะทำให้ยังไงบ้างทำให้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
แก้ปีชงก็ให้มันดีขึ้นไง
อ่า
เออส่วนแก้ชงก็ให้ดีขึ้นใครปีชงก็มาแก้ที่วัดมังกรเล่งเน่ยยี่ได้นะคะ
ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
แล้วก็เราก็ถ่ายทั่วไปหมดแล้วว่ามีอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ให้ช่องยัยตัวเล็ก channel นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป
แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ลืมอะไรหรือเปล่า
บ๊ายบายบ๊ายบายไม่ลืมวันนี้ก็วันครบรอบพาเด็กดื้อมาวันครบรอบก็ยังยังเป็นเด็กดื้อเหมือนเดิมก็ยังรักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิมเนอะใช่ไหม
ลืมอะไรหรือเปล่า